เมนูวันนี้ ป่นปลาดุก โอ้ ป่นปลาดุกครับ
โอ้โห ของโปรดแท้
ผักลวก แตงโอ้บักแตงบักหลาย นี่ที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ ของแท้ครับ อ่ามะเขือพวง ภาษาอีสานคือบักแข้ง
อือฮึ ครับผมเป็นลูกของพวง
<laughs> มาครับ ไม่ต้องเอาอะไร ยัด คือบางหืนเรา แต่ว่า กินข้าวเจ้า <laughs> ก็ต้อง อ่า
ข้าวเหนียวหมูครับ
อืม แซ่บ อันนี้ผัก กาดซ้อมลวก อืม กินผักหลายๆพี่น้องเลย ดีต่อสุขภาพ นี่ผักแข้ง มะเขือพวง อันนี้มะแตง <laughs> แตงกวาแหละ ลองเป็นมะแตงซื้อๆอืม ข้าวเย็น ปลาดุกนานี่ ถ้าปลาดุกนาแท้ๆเนี่ย จะใช้เวลาในการต้ม นานมากเพราะว่า เนื้อปลาดุกนาเนี่ย มันมีความหนาแน่น ต้มเป็น โอ้ยโดน เพื่อฉีเปื่อยเพื่อฉีใหญ่ แต่ถ้าเป็นปลาดุกเลี้ยงเนี่ย ต้มไม่นาน แล้วก็มีกลิ่นหอมของปลาดุกคือเก่า จ้ะ